ยี่สิบเจ็ดมิถุนาวันนี้เราจะไปเอา ปุ๋ย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวไปใส่ต้นไม้ แล้วเดี๋ยวไปพาไปดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ตีว่าร่วมเดือนหนึ่ง ทั้งต้นกล้วยทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองกล้วยหอมทองปทุมที่ไปซื้อมา ใครที่ดูคลิปที่อาจารย์ไปไปซื้อที่หน้าสวนมาห้าบาทนะ กล้วยหอมแล้วก็ต้นไม้ ที่ ญาติโยมมาช่วยกันปลูกแล้วก็ที่อาจารย์ปลูกไว้เป็นไม้ป่านะเดี๋ยวพาไปดู แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยกัน อ่าเดี๋ยวเรา จะมาใส่ปุ๋ยแปลงนี้ก่อน แปลงนี้มันจะ มันจะเป็นดินก้นบ่อ ดินก้นบ่อที่เราไปขุดสระมาถมมันก็จะ แร่ธาตุในดินมันก็จะไม่ค่อยมี เราก็ต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้นะโดยเฉพาะขี้วัวปุ๋ยขี้วัว หรือบางทีเขาก็ปุ๋ยขี้ไก่แต่ว่าขี้ไก่อาจารย์ไม่อยากจะใส่เพราะมันกลิ่นมันแรงกลิ่นมันแรงแล้วมันแมงวันมาเยอะ <laughs> ก็ปุ๋ยขี้วัว นี้พ่อใหญ่น้อยเขาซื้อมาไว้ ถวายไว้ที่วัด นี่กล้วยเราก็กำลัง กล้วยเดือนหนึ่งกล้วยหอมทอง แล้วก็มีด้านนู้นอีกเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูแล้วก็ต้นไม้ ส่วนใหญ่เป็นต้นตะเคียนนะเป็นต้นตะเคียน มีต้นประดู่แล้วก็ หลักๆก็จะเป็นต้นตะเคียนแหละ ต้นตะเคียนเพราะอาจารย์ชอบต้นตะเคียนมันไม่ค่อยผลัดใบ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยขี้วัว ใส่ปุ๋ยขี้วัว ก็ยังขาดอีกเยอะนั่นแหละแต่ว่าก็มีมาก็ใส่ไปเดี๋ยวก็จะผสมผสานกับปุ๋ยเคมี อย่างที่บอกว่าปุ๋ยขี้วัวมันจะปรับปรับหน้าดินปรับสภาพดินให้ด้วยส่วนปุ๋ยเคมีมันจะ ได้การเร่งการเจริญเติบโต กับกับต้นไม้ป่าไม้เป็นหลักทุกต้นไม้นะกล้วยพวกอะไรเงี้ย แต่ว่าปุ๋ยเคมีข้อข้อด้อยกว่าปุ๋ย พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็เพราะว่ามัน มันก็คือเป็นสาร เอ่อเป็นอาหารแค่ต้นไม้แต่ว่าไม่ไม่ได้ช่วยเรื่องดินเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูต้นไม้ แล้วก็ต้นกล้วยที่ จะพาไปดูต้นไม้แล้วก็ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งเดือน ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ปลูกเมื่อวาน ต้นนี้พ่อใหญ่น้อยซื้อมาถวายให้ไว้ที่วัด อันนี้คือต้นเขาเรียกว่าต้น ภาษาอีสานเรียกต้นบักสัน บักสัน ต้นสั้นนะนะ อ่าต้นบักสัน อีสานบ้านเฮาเอิ้นต้นบักสัน คือก็พยายามหาไม้ไม้ป่าไม้สมัยเก่าก่อนเนี่ยนะมาปลูกแซมๆไว้ด้วย แล้วมาไม้ทางภาคอีสานนะที่ สมัยเด็กๆสมัยอะไรเคยกินเล่นนะอันนี้ต้น ลูกมันจะเปรี้ยวๆหรอก นะ ขนาดต้นข่อยเนี่ยลูกข่อยเนี่ยเห็นไหม <laughs> ลูกข่อยเนี่ยก็ให้ให้เขาหามา นี่นี่คือข่อยนะ ข่อยนี่คือถ้าเกิดว่าลูกมันก็กินได้นะ เลี้ยงควายสมัยก่อนตอนเด็กก็กิน เดี๋ยวมาดู ต้นกล้วย นี่กล้วยหนึ่งเดือนนะ กล้วยหนึ่งเดือนนี่เป็นกล้วยที่ว่าไปเอาจาก หน้าสวน มาปลูกกับที่ต้นเนี่ย ครบหนึ่งเดือนพอดีแล้วก็ประมาณเอ่อก็ โอ้ยนี่เขาเมื่อวานเนี่ยเขาโยนเลย โยนไม้โยนอะไรเนี่ย นี่คือคนที่แบบ เขามาปลูกต้นไม้ให้นะเขาก็โยนไม้โยนอะไรมาโดน คนที่ไม่รักษาต้นไม้นั้นนะมันก็กับคนที่รักษาคนที่ปลูกคนที่รักต้นไม้มันก็ มันก็ นะ อันนี้คือ ตะเคียน เห็นไหมต้นกล้วยหอม กล้วยหอมทองหนึ่งเดือน อันนี้จะใส่ปุ๋ยเคมีได้แล้วแต่เรา ต้องโรยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวด้วย นี่คือพยุงนี่คือยางนา นี่ยางนานะ ยางนาพยุง นี่กล้วย กล้วยแถวนี้จะปลูกที แล้วก็ปลูกสองแถวเหตุผลที่อยากลงกล้วยตรงนี้ถี่เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้กับฝั่งทางนู้นหน้าดินจะคนละคนละคนละดิน ตรงนี้จะดินเป็นดินก้นบ่อหรือเรียกว่าดินที่ไม่มีสารอาหารเลยเป็นดินเหนียวล้วนๆเลย ก็เลยอยากจะลงกล้วยให้มันรักษาหน้าดินด้วยเวลามันเปื่อยมันเน่าแล้วก็ ช่วยประคองไอ้ต้นพวกเนี้ยจะเหลืองแล้วนะเพราะดินไม่มี ดินมันมันไม่ใช่ดินร่วนดินอะไรนะเราก็ต้องเติมปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไร เดี๋ยวจะเอาปุ๋ย เคมีมาเติม อันนี้ก็เป็นกล้วย ก็ปลูกแซมกันไปหมดอันนี้ต้นติ้วต้นผักติ้ว นี่นะ นี่ก็ นี่เป็นลองกอง ลองกองอันนี้ต้นลำไย อันนี้เป็นพยุงพยุงอ่าเขาเรียกพยุงไหหลำนะ พยุงไหหลำ นี่ต้นผักติ้วก็กำลังแทงยอด นี่คือไม้ ไม้หนึ่งเดือนนะ ไม้หนึ่งเดือนนี่ก็ ที่มาปลูกอันนี้ต้นแดง เห็นไหมจะสังเกตว่าต้นแดงเนี่ยมันจะทนแรงกว่าเพื่อนมันจะ เนี่ยต้นแดง สวยเลยต้นแดงแต่ละต้นนะเป็นพุ่ม แต่ต้นตะเคียนก็ออกเหลืองเหลือง เหลืองนี่คือสารอาหารเขาไม่มี ไม่ค่อยมี แต่ว่าไม่ตายหรอกเดี๋ยวเราก็ค่อยเติมปุ๋ยหมักปุ๋ย เคมีปุ๋ยอะไรไปเดี๋ยวเอาปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้ามาหว่าน นี่กล้วยหอมปทุมกล้วยนี่มันก็จะมันก็จะโตไม่เท่ากันหรอก อ่ามันเป็นธรรมชาตินะ ถ้าเราปลูกเขาเรียกว่าปลูกปล่อยนะไม่ได้ไม่ได้ปลูก แบบหวังผลไม่ได้ปลูกอะไรเหมือนเหมือนเกษตรกรที่เขาปลูกกล้วย อย่างเงี้ยน้ำไม่ถึงมั่งอะไรบ้างอย่างนี้นะ ต้นนี้ตายแน่นอน ต้นนี้ที่ตายรู้สาเหตุมันอยู่ตอนนั้นมันหักมันหักลงแล้วก็ เบ้ามันแตกแล้วก็มีรอยถมใหม่จานถมเองมันก็ตาย ก็ธรรมดา มีตายมั่งแต่ว่าก็ไม่เยอะ นี่ยางนา อยากจะดูเห็นไหม ก็ถือว่า คนที่มาร่วมปลูกคนที่ช่วยปลูกคนที่ มีส่วนร่วมทั้งหลายก็ก็ขออนุโมทนา ด้วยทั้งทุกทุกทุกคนนะทั้งที่ไม่ได้มาทั้งที่สนับสนุนมันก็สนับสนุนหลายอย่างนะ บางโยมก็เป็นซื้อซื้อซื้อมาซื้อถวายบางโยมก็มาออกแรงบางโยมก็มารดน้ำช่วยบางโยมก็ ถวายเป็นอ่า บางโยมมีน้ำมีอะไรมาถวายวันปลูกก็ยังมีอะไรเงี้ยนะคือแล้วแต่ คือทุกๆคนก็ เรียกว่า ช่วยคนละไม้คนละมือ ในในงานศาสนกุศลก็คือเราปลูกต้นไม้ไว้เพื่อ หลักๆก็เพื่อโลกของเรานี่แหละไม่ได้เพื่ออะไรมากมายหรอกก็เพื่อโลกของเราด้วย แล้วก็เพื่อประเทศไทยของเราให้มีป่าไม้เพิ่มขึ้น เพื่อลูกเพื่อหลานเราเองนี่แหละกว่าเราจะตายเนี่ยต้นไม้พวกนี้ยางนงยางนาเนี่ยเขาก็โตลูกหลานเราก็ มันก็ไม่แน่ใช่ไหมลูกหลานเราอนาคตก็ต้องได้มาอาศัยนกหนูปูปีก ส่วนนี้ก็มาหมดแหละนะ อันนี้ต้น เอ่อ มะค่า นี่มะค่านะ มะค่าโมง นี่มะค่าโมง นี่ ก็ถือว่า สวยนะ ถือว่า โอเคแหละเพราะว่าอันนี้มะค่าโมง อันนี้เป็น ไอ แคนา แคนานะ อันนี้เป็นต้นแดงต้นแดงนี่จะดู ดูสดกว่าเพื่อนนะ ต้นแดง ก็แซมไปด้วยกล้วยเหมือนเหมือนกันแถบนี้ นี่เป็นเพเพ เอ่อเพกาลิ้นฟ้านะต้นลิ้นไม้นะ นี่ต้น ต้นแดง แถวนี้จะต้นแดงเยอะ ก็คะคะ คะคะไปหมดแหละต้นแดงต้นอะไรเนี่ยแถวนี้จะต้นแดงเยอะ คือไม่ได้ตั้งใจว่าป่าตรงนี้จะเป็นแดงเป็นอะไรนะเป็น ก็หยิบหยิบมานะ วันนั้นก็ โยมที่ทาง คุ้มหนองหัวลิงมาช่วยปลูกอนุโมทนาสาธุเหลืออีกอยู่ นะเหลืออีก ไม้อีกชุดหนึ่งก็ประมาณ เกือบพันต้นนะ เกือบพันต้นอาจจะมีตายบ้างที่ไปเอามาวันนั้นเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูเอาพักไว้ตรงนั้น อันนี้คือไม้ที่ ที่เหลือที่จะต้องปลูก อีกก็คือปลูกขยับไปตรงที่ว่างๆที่ยังไม่ลงตอนนี้ก็เพราะว่าหนึ่งคือฝนตอนนี้มันขาดช่วง ฝนขาดช่วงเยอะเลยฝนมันมันมันน้ำไม่ทันอาจารย์อยู่รูปเดียวก็มันก็รดน้ำไม่ทันไหนจะคุมนานช่างไหนจะ อะไรต่อมีอะไรก็ ไม่ไม่ทันก็พักไว้ก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองต้นไม้มันมาเนี่ยมันมาแบบ มันมาแบบไอเนี่ยเราต้องพักฟื้นมันก่อนบางทีมันก็เฉามั่งอะไรมั่งสลด ตามเป็นธรรมชาตินะไม้ที่ขนย้ายต้องต้องพักไว้ก่อน อันนี้คือยางนาที่ได้มาวันนั้นนะที่อาจารย์ไปรับที่ สารวัตรโกศินทร์ติดต่อไว้ให้อันนี้ยางนาอันนี้ตะเคียน อ่าสองร้อยยางนาสองร้อย อ่า เป็นประดู เป็นประดู อ่ามะค่า อ่า อ่าตะแบก นี่ นี่นะอันนี้ก็จะต้องปลูก เดี๋ยววันปลูกวันไหนใครมีเวลาก็มาช่วยอาจารย์ปลูกหน่อย แต่ยังไม่ได้กำหนดวันนะเดี๋ยวกำหนดวันก็คงจะ เห็นทางคุ้มนงฮลิงก็ภาวนา ไว้ว่าถ้าวันไหนพร้อมเดี๋ยวเขามาปลูกช่วยแล้วก็ คนอื่นๆที่ได้เห็นคลิปนี้ ก็เดี๋ยวอาจารย์บอกล่วงหน้าถ้าอยากได้อานิสงส์พร้อมด้วยกันก็ มาปลูกต้นไม้ด้วยกันคนละไม้คนละมือคนละต้นสองต้น ก็จะแทรกไปด้วยพวกชมพู่ก็มีนะ วันนั้นอาจารย์อันนี้ อันนี้เอ่อมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยด้วยนะท่านว่านะ อาจารย์อาจารย์แลมเออไม่ใช่อาจารย์แลมอาจารย์ อืมจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม วัดเอ่อผา หินเกิ้งโนน ภูหินเกิ้ง นี่เดี๋ยวเราปลูก ปลูกทางนู้นนะ ฝ่ายนู้นก็ อันนู้นที่เขาไถนะเป็นที่ของโยมนะที่ของโยม ที่ของวัดจะถึงแค่เนี่ย ที่ของโยมถัดไป ซึ่งอาจารย์ก็ หวังว่า ปีวาสนาบารมีจะได้เป็นวัดหรือเปล่าก็ ก็ก็รอดู ถ้าหากว่า มีวาสนาบารมีเขาขายเรามีตังซื้อก็อยากได้ปลูกป่าแบบนี้ไว้ แล้วก็เป็นที่ให้พระเณรทำความเพียรภาวนา อย่างที่บอกอย่างที่ใครที่ ตามดูที่อาจารย์เล่าเรื่องไปเที่ยวป่านั่นแหละ อาจารย์จะ เห็นอานิสงส์ของพระเณรที่อยู่ในป่านะว่าปฏิบัติ อยู่ในป่าอยู่ในอะไรเงี้ย จะ คือ จะเห็นอานิสงส์มันนะแล้วก็จะผูกพันกับป่า ชอบจะอยู่ในป่าชอบจะอยู่ป่าอะไรอย่างงี้นะ อ่าถ้า แต่ก็อย่างว่าตรงนี้นะเราจะได้ยินเสียงแว่วๆเสียงรถมั่งเสียงอะไรมั่ง ทุกวันนี้มันก็หนีไม่พ้นนะนะ หนีไม่พ้นวาสนาเราได้มาอยู่ตรงนี้ก็ ก็ ก็ต้องอยู่ไป แต่ว่าเราก็จะทำให้มันมีป่าให้เยอะๆที่สุด นะก็ประมาณนี้นะ อ่ะวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุ นี่คือต้นต้นกล้วยเห็นไหมอืม กำลังงามเลยกล้วยหอมนะกล้วยหอมปทุม นี่กำลังงาม ญาติโยมท่านไหนที่มาเยี่ยมอาจารย์ที่นี่ อ่า ก็มันเป็นลูกนะถ้ามันเป็นลูกก็สามารถเอาไปกินได้นะ อ่าให้ฟรี <laughs> ให้ฟรี สามารถได้อ่า มาแวะเยี่ยมอาจารย์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ว่าจะไปอัปเดตเรื่องของการสร้างห้องน้ำนู่นนะตรงนู้นเป็นเป็นห้องน้ำที่อาจารย์ลงคลิปไว้อ่า อ่าลงคลิปไว้เป็นบอกบุญกับญาติโยมตัวที่ YouTube นะ แล้วก็ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ไปอัปเดตแล้วก็ ไปถ่ายให้ดูว่าถึงไหนยังไงแล้วก็ ญาติโยมที่อนุโมทนาเรื่องห้องน้ำด้วยญาติโยมที่ โอนปัจจัยผ่านบัญชีของวัดที่เป็นชื่ออาจารย์อยู่ตอนนี้นะเป็นชื่อ ที่พระอาคมเนี่ยนะพระอาคมดอกบัวเนี่ย ก็ มีญาติโยมที่ลงลงไปแล้วก็มีญาติโยมที่แชร์ไป YouTube อันนั้นนะ ที่ ร่วมสร้างห้องน้ำห้องน้ำอันนี้เนี่ยที่ว่าโยมมงคลได้เป็นเจ้าภาพหลักแต่เราอาจารย์อยากให้เราทุกคนมีส่วนร่วม คนละเล็กคนละน้อยหรือว่าตามกำลังตามอัตภาพของแต่ละคนนะไม่เท่ากันแต่ว่าศรัทธาแรงศรัทธาแล้วก็ ความที่เป็น กุศล และจิตของแต่ละคนก็คงจะมีเท่าๆกันเพียงแค่ว่าอัตภาพหรือเรื่องถ้าพูดกันภาษาบ้านๆการเงินการ ฐานะสถานการณ์ไม่เท่ากันนั่นแหละคือ อันนั้นไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่ประเด็นนะก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ ซึ่งโอนผ่านมาทาง บัญชีธนาคารอาจารย์มีแอป ของธนาคาร แล้วก็มันก็จะเด้งเตือนซึ่งอาจารย์ก็เข้าไปดูเห็นทุก ทุก รายชื่อนะอาจารย์อ่านทุกรายชื่อนะแล้วก็ อธิษฐานนะ แผ่เมตตาให้ทุกๆคนนะที่โอนเข้ามารวมถึงที่ หลายๆคนที่ นำปัจจัยมาให้อาจารย์ที่วัด แล้วก็หรือหลายๆคนที่มาร่วมช่วยอย่างอื่นซื้ออย่างอื่นและหรืออย่างอื่นเยอะแยะนะไม่ไม่ใช่ทั้งออกนามและไม่ออกนามและส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกนามนะเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็จะอยากได้บุญแบบว่า แล้วอาจารย์ก็มักจะบอกญาติโยมว่าทำบุญ ก็ถ้าปิดทองหลังพระได้ยิ่งยิ่งดียิ่งดีมากๆเลย แต่ว่าถ้ามีโอกาสที่มาวัดมาวามาพบปะครูบาอาจารย์มาได้ยินได้ฟังมาได้เห็นได้มาเยี่ยมมาเยียนกันก็ดีนะใครที่แวะเวียนมาก็อนุโมทนาสาธุนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตเรื่อง ห้องน้ำอีกทีหนึ่ง